สวัสดีครับผม ไอออนศรีนครินทร์นะครับเซลอันนะครับเดี๋ยวผมพามาชม ไฟท้ายตอนกลางคืนของรุ่น Aion V นะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่แต่คันจริงคือสวยมากที่เห็นตูดอยู่ตรงนี้คือตูดใหญ่ๆของเขานี่คือไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งทั้งโคมเลยนะครับ อันนี้มีคนอยู่อันนี้พี่เขาเทสรถครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้า เวลาปลดล็อกไฟก็จะค้างอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วิเป็นไฟส่องเข้าบ้านครับตรงนี้เป็นไฟส่องเข้าบ้านเวลาเราล็อกรถเราเดินหนีจากรถแล้วก็ ไฟเขาจะเปิดให้เดินส่องเข้าบ้านแล้วพอเราเข้าบ้านเสร็จเนี่ยตัวนี้ดับครับเผื่อเรากลับบ้านตอนกลางคืน แล้วก็อ่าเราไม่ได้เปิดไฟมันมืดอะไรเงี้ยเราล็อกรถแล้วก็เดินไปเปิดประตูหากุญแจได้เลยครับสบายๆ ตัวนี้ไฟสว่างมากเนี่ยเห็นไหมเขาดับแล้วครับ โปรโมชั่นรุ่นนี้น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็นัดเข้ามาชมรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้นะครับขอบคุณครับ